มีวันหนึ่งนะคะ เดียได้ไปทำประกันสุขภาพให้กับลูกค้านะคะ ก็ได้มีการคุยถึงเรื่องการตรวจสุขภาพแล้วก็เรื่องโรคมะเร็งนะคะ ปรากฏว่าลูกค้าบอกว่าคุณแม่ของลูกค้าก็เป็นมะเร็งเหมือนกันค่ะ ซึ่งทั้งๆที่คุณแม่ของลูกค้าเนี่ยได้มีการตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็คัดกรองมะเร็งเหมือนกันด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตรวจสุขภาพตอนช่วงโควิดแค่ปีเดียวค่ะ พออีกปีนึงไปตรวจก็คือเจอเป็นว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 แล้วค่ะ ทั้งๆที่คุณแม่นะคะตั้งใจว่าถ้าเกิดตรวจสุขภาพประจำปีรอบนี้แล้วท่านกะว่าจะทำประกันสุขภาพค่ะ เพราะว่าท่านเห็นว่าก็อายุมากแล้ว แล้วก็กลัวเรื่องโควิดด้วยนะคะ ร่มเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเราเตรียมไว้ก่อนฝนตกนะคะ ถ้าหากรอฝนตกแล้วเราค่อยไปหาร่ม ตัวเราอาจจะเปียกทั้งตัวแล้วก็ได้นะคะ เช่นเดียวกับประกันค่ะ ตอนที่เรายังสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัว เราก็ควรมีประกันสุขภาพติดไว้สักเล่มนะคะ ถ้าหากรอให้เจ็บป่วยก่อน เวลาทำประกันเนี่ยก็อาจจะถูกยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อนทำประกันนะคะ หรืออาจถ้าหากหนักไปกว่านั้น บริษัทก็อาจจะไม่รับประกันเลยก็ได้ค่ะ